Selamat dini, selamat dini. Welcome to the channel again. Yang hebatlah luang kubang. To the takbat. Mungkin orang ni, ini pakar pakcok kauju. Mungkin kubang. Kau thampi takbat. ภาพที่สวยงามหลายชนิดเนาะนี่ก็คนหลายด้วยพี uh, ่น้อเนาะคนหลายหลายลาสิบปลายวัดเนาะงสิบสามวัดเนาะอ่าวันนี้จุดนี้เป็นจุดใหญ่เลยพี่น้องเด้อจุดใหญ่อยู่หน้าวัดแสนเนาะแล้วคูบาหรือว่าจั่วเทลาวัดเพิ่นจะมาจุดใหญ่นี่ก่อนเนาะแล้วเพิ่นก็จะไปจุดอ่าที่ว่ามีคนรอท่าตักบาตรเนาะเทราเทลา There are can I know? So, I will say that again. Uh, around uh, this street, around here, they have like 13 uh, temples. And they have among uh, over 300 uh, in this town. Yeah. I mean, this is a downtown of the Luang Prabang. Yeah. You will see the some foreign, yeah, yeah. From the foreigner, yeah, some the foreigner like from USA, from England, from around the world. They came here to do this. This is a famous of the Luang Prabang. Yeah. You know the Luang Prabang is a heritage word. Yeah. พเพระเดชกระคุณวาหลวงเขาบางเป็นเมืองอันเป็นเมืองมรดกโลกนะใครเนาะพระเดชพระคุณดีนะว้าวเนาะอันนี้เจลาวัดเจลาวัดเลยจะเป็นหมวดเป็นหมวดมาใครเนาะ หมวดเป็นหมวดมาแล้วคันน้ะเพื่อนว่าเพื่อนเป่าแล้วอันนี้ก็เป็นวัดนั่นอีกนาะคันเนาะหลายวัดโฮมกันคันเน้อ คือข้าพเจ้าได้บวาไปละมีสิบสามวัดกันนัยอ่าเก้าปีหลังแปดปีหลังข้าพเจ้ามานี้เนาะก็มีสามร้อยเจ็ดสิบห้าองค์นี่แหละเือก้อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าบูรูษว่ามีเท่าไหร่เนาะว่าหลายปีแล้วข้าพเจ้าบได้มาเนาะขนาดเนาะว้าวอันนี้วัดเดี๋ยวนะขนาดเนาะถามในนึงเนาะ อโอ้ตอนนี้สีบุนเฮืองนะพี่น,นอ้องว้าวอ๋อมาเบิดบอกไงว้าวอันนี้ก็วัดสีบนเฮืองเพิ่นมาเมื่อกี้เนาะข้าพเจ้าก็ได้นับไว้วัดใดๆไ,ได้ถามเพิ่นที่กายมาเนาะว้าวก็มันนี่แถวยะไหลายพี่น้อง เมื่อวานนี้ข่าพเจ้ามากับบ่อเหี่บนยาแนี้วัดในนอคนี้นอกคนนอโอ้สีบุญเฮืองออกมาหลว้าวดีใจเฟอร์มาสีบุญเฮืองเทมเพิลอ๋อ Yeah I meet some uh, once again I meet some uh, new friend from uh, Texas too they are uh, from Austin wow the same state wow <laughs> same state Lone Star state นี่พี่น้องเนาะกลับเจากัได้มาพบคนอเมริกาที่มาจากหลเดียวกับพี่น้อยเนาะแต่ว่าพี่นอยู่ออสติน ยูสตินตายูรักเท็กซัสที่กันกาพเจ้ายูฮูสตันเนาะว้าวการได้มาพ่อกันที่นี่ล้มกันอันนี้กาพเจาอาจารย์พันมาแต่แขวงสุวรรณเขตเนาะแขวงสุวรรณเขตเพื่นกำมะฮวมเราต่อมากับนางสุปสยวงเพื่นกันเดินทางมาจากวอชิงตันสเตตยาวแล้วกับพี่น้องที่ว่ามาจากแขวงสุวรรณเขตต่อมากันเป่นเนาะพลญ่ผู้ขาเนาะกเดินทางมาจากอเมริกาเท่ากัน นเนาะเพิ่นมาลุ้นข้าพเจ้าเนาะข้าพเจ้าก็อยู่นี่ได้สองประเดี๋นปลายแล้วนเนาะเพิ่นมาอยู่นี่ได้เดือนเดือนเดือนปลายเนะวาะว้าวอันนี้ก็วัดสรีบุญเฮืองบ่ขนาดไหนวัดยังไปได้บ่ได้ยิน <laughs> วัดคีรีโอ้วัดคีรีโอ้จะนี่วัดคีรีเดี๋ยล,ลายวัดนะะี่ข้างนอกรวมกันมา ตัวนี้วัดคิรีเนี่ยว้าวยาค้นตั้งซากละลายเด้ไนะบดหน้อยเด้อเนาะเป็นต้นกระคนค้นอ่าคน,นมาแต่มิกาได้มาแต่หลายหลายประเทศเนาะมาแตะหลายประเทศเนี่ยท่านสามารถเบิ่งได้เนาะสลายก็เป็นค้นอ่าคนต่างประเทศก็สลายเนาะ คนตามเทพส่วนหลายว้าวเพราะว่าการตักบาตรยุหลงพระบางนี่เป็นอ่าเพราะว่าการตักบาตรยุหลงพระบางนี่คนเกือบจะหู้เกือบทลุกเนาะคนจะหู้เกือบทลุกคนคนจะหู้เกือบทลุกนะครับเนาะว้าว You know the Luang Prabang is famous. Yeah. People around the world. They know this. Yeah. Especially I saw the the neighbor, like Thailand. They came here very often. The Thailand people. Yeah. They came here very often. Yeah. I can't tell you. You see the people? That's a lot. That's a lot. Some some down street too. They are waiting for the, the monk. They have a the long line. You know, they have the long line until uh, on this street. Yeah. Yeah. Once again, they have like thirteen temple together. They have uh, the monk over 300. 75, <laughs> seventy-five nine years ago. But I don't know. How many they have? Maybe over four hundred. <laughs> Might be, yeah. No. อันนี้ยักวัดคือเพราะอรกบฏจัดเนะาะว,วัดได้นิดเฉวะม่ติวัดได้เนาะม่ติวัดได้วัดย่างก็โอ้วัดเซียงทองตัวนี้ขนาดไหนว้าววัดเซียงทองนี่หลายด้คขนายเด้อว,ว้าวตัวนี้อ่ะคือบารี่มาแต่วัดเซียงทองตัวนี้ วัดเซียงท้องสีบุญเฮืองพายไปแล้ววัดคีรีพานไปแล้วนี่วัดเซียงท้องนะพี่น้องเด้อพี่ข้าพเจ้าได้ว่าไปละเนาะชิบสามวัดเพิ่นจะมาหนีมดก่อนแล้วเพิ่นกัดจี้ยางไปหอมนิน้อยีทว่ามีคนถายตักบาทอยู่นี่คืออ o ก p o ุ the อ o n k ะ Uh, they came from uh, s i n g Thong Temple. Yeah, Temple. s i n g Thong Temple. i s this. I'm, uh, the most people know about s i n g Thong Temple. i s famous in uh, uh Luang p h a b a n g Yeah, in Luang p h a b a n g นีเป็นกลุ่มนึงของอครบาเนาะ เพื่อนมาที่วัดเสียงทองได้เดี๋ยวท่นเดินไปวัดเสียงทองที่หลายที่หลายเป็นเนาะครูบาอาจารย์จัวกลาอยู่วัดเสียงทองอย่างแล้วเพิ่อนกันชิงย่างไปตัวเพื่นกันไหนอยางเพิ่นสิโค้งกับเส้นกลางเนาะ ขงกับเส้นกลางก็ีีผู้คนรอท่าตักบาทเมพี่น้องเนาะอย่าอย่าก็หมายเขาว่าพนไปทุกห้องเนาะอย่าแต่ก็บาทพไปทุกห้องที่ว่ามีคนท่นทนทททาตักบาทเดินางเด้ออย่าและเสียดายอีกแกนเด e มึงวิโกเอา์ออเอรสตรทอีพูซีดาวผู้รอคอย <Yeah. S 2> monks, sort, uh, ตักบา อ๋วนั่นเา n a วเยะขนาดีเด้อ้นั่เป็นวัดเซียนทองอยู่บ่อจัวโอ้ยนังวัดเซียนทองอยู่ n าอันนี้เป็นวัดเซียงทองอยู่ยพี่น้องเด้อลายขี้ขาดพรเจ้าว่าได้บ่อไปแล้วเนววาะ ครูบาอาจารย์และั่วมาจากวัดเซียงท้องแถวยาไปเลยคะนนะัวว้นว้าวนอะคือข่าพระเจ้าได้ว่าไปละหลัลงจากอันนี้มันจุดใหญ่มันแล้วแล้วพ่นกนสิไเปรอ,อ์อ่ดชีแยงแถวกลางแล้วพ่นกนสีเลาะกลับคืนเนาะ,ะประมาณนี้เออชีฮอดพระรัชวัง เกาเนาะคนนี้เนาะฮัดพระราชวังแล้วเพิ่งกระกลับขึ้นมาแล้วก็เข้าวัดไผ่วัดมันอยา่าประมาณนี้เนาะคนนี้เนวาะว้าวลายวัดสิงทองนี่สาธุสาธุสาธุอันนี้คือขันจัวเห็นจัวน้อยทั้งทั้งซุดแล้วก็จะเป็นวัดอื่นแล่แบบนี้อ่าที่เป็นวัดอื่นแล้ว,อ,อ,ว,ว,อ,ลวอันนี้วัดสิงทอง ว้าวว้าวอันนี้เนี่ยจะเป็นวัดใหม่แล้วเนาะขึน้นอาจารย์ออกหน้าเนาะฮะอันนี้จะเป็นวัดใหม่แล้วคานเดอ้อเพราะว่าองค์เท่าเพิ่งออกหน้าวัดเด่นเนาะคานเดอรเอออันนี้วัดจุ่มข้องแล้วคานเดอ้อวัดจุ่มข้องข้าพเจ้าก็ได้ได้นับได้สี่วัดแล้ว เดาเป็นภาพที่สวยงามหลายคนนะั้เนาะภาพที่สวยงามหลายว้าว wow. วัดที่4ที่ข้าพระเจ้าได้ถามเพื่อนเนาะอันนี้โอ้เป็นเกาะโอ้อันนี้วัดศรีพุทธบาทตะกี้ว้าวมาเมื่อชุวัดเลยเนาะว้าวเกือบเมื่อชุวัดแล้วมันนี่วัวดนังเกาะโอ้วัดหนองวัดสุดไทยว้าวด้วด้วยด้วยดวยว้าว อันนี้ยังโบมืดด้วเด้อครื่อด์ย,ยังมีอ่ากนะมาอีกวัดหนึ่งเด็กเครด้อด์คนผู้คนก็หลายเนาะวันนี้เนาะถือว่าหลายสมควรคคว้าวเ u ส yesterday morning I came here too but today it's really c l o u d e d really c l o u d e d wow So you see the people after they after they do the thakbat, <laughs> they love to take a pictures for the memories. Yeah. this is the good memories for everybody, because the thakbat in Luang Hanbang, is famous uh, around the world. Yeah. on the social, wow. Wow. เนาะท่านจะเห็นไปพู้เนาะเรียไปไกลพุ่นเนาะผู้บาไปกัดย่างไปย่างไปแล้วกบนี่ถ้าวัดใดทั้งทั้งถึงเนาะเพิ่นจะเกี้ยวขึ้นมาตัวอย่างคือเพิ่นอยู่วัดเชียงทองอ่าผู้ยัดเชียงทองเนาะไปฮอดซีแง่แล้วเพิ่นจะเกี้ยวกับพระพระลาดสว่างละเพิ่นก็จะเกี้ยวเข้ามาแล้วก็เข้ามาวัดเชียงทองถ้าบาผู้บาวัดใดอ่าอยู่ทางลุ่มคือตัวอย่างอยู่ลุ่มไปเนาะอ่าคืออยู่วัดใหม่สัน เพิ่นก็เกเข้าวัดไม่เลยหลังจากคุณตั๊กโดยคณะนเนาะมันเป็นระบบฟังชั่นข้นง่นอย่าเพราะว่าข้าพเจ้าก็มาอยู่นี่หลายลายลายคืนแล้วเนาะข้าพเจ้าก็ได้ความสำนึกสำนานเงียนหู้โดยคณะนเนาะเงียนหูุ้แถวท่านเห็นแถวยาไปพุ่นเนาะถ้าถ้าวัดใดยุรุมคุบาวัดยุวัดใดยุลุมเพื่นเพิ่นก็เกเข้าวัดเลยถ้าวัดใดคุบ่าวใดยุวัดตั้งเชิญพี่ตั้งหลังข่าวพระเจ้านี่เพิ่นก็จะ ครับขึ้นมาไปตามห้อมนี้น้อยแล้วก็ขับเข้ามาเขาวัดน้องคนนี้นออ้นอยว้าวว้าวกำมะอีกวัดหนึ่งละวน,นะครับนะกำลังมาอีกว้าววัดเสียงทองอยู่เดิงพุทธคเน,ดนเดอมเม้อร์ที่ไม่วัดเสียงทองวัดแสนแล้วก็วัดเสียงทองเนาะ,นะว้าวตัวนี้วัดสุดท้าย,ดายเดอ้อคเนเด้อรแมนบะวัดน้องเนาะวัดหนองเนาะ วัดหนองนะคือในวัดสุดท้ายเดอ้อว้าวอันนี้วัดหนองนะครับแล้วนนัดสุดท้ายอย่าในการตักบาตรในวันนี้เนะครับในนอ้อว้าวซาตุซาตุซาตุเหมื่นคำน้ำซุกทุกคนเนะครับในนอ้องย่มาตักบาตรเจริญเมืองมุกคนเนดะ้อว้าวว้าว This is my friend. We live in the same state, <laughs> Lone Star State, Texas. He from the from uh, Austin and from uh, Houston. The wow. <laughs> wow. Ma <laughs> <Wow. laughs> <laughs> โตตั้งให้เดอ้อโตตั้งให้แล้วก็ซื้อเข้าแอบนิราพันกิบเนาะนิราพันกิบว้าวอันนี้เป็นวัดแสนันะนะเนาะวัดแสนสุข,ขารามนะใคนเด้อวัดแสนสุข,ขารามว้าวต่อไปก็ซืย่างไปอีกเป็นวัดวัดเสียงท้องเนาะวัดเสียงท้องว้าวน้ ทานเฉยเนานะผู้คนกันยังเต็มอยู่นี่หลังจากตักบาดแล้วก็สิมีรถรถเที่ยวบ,บริการเนะะาะทั้งทานยืนนังน้อยอยู่ห้องแฮมสเตอร์เนาะขึ้นพักเนาะทานสามารถติดต่อได้เลยเนาะจะพาไปเที่ยวแบบตัดกรุงซีบ่ไปทุกบอลมีบงงบางเนาะเข้าวมีรถทับใส่เนาะแต่ว่าเรื่องราคากระว่ากันเองเนาะกระว่ากันเองไม่ในชะ่เนาะว้าว อันน wow. ี้ยำเศร้าหลังจากตักบาดแล้วเด็กคนนี้เด้อยำเศร้าบกไก่บกไก่โอเคเรียบร้อยแล้วนะวันนี้ค่ะขี่รถกลัปข้างในเนาะกับเศษฐานสมิ้นไปเลยเนาะสมิ้นไปเลยหลังจากการตักบาดแล้วเนาะนี่เป็นถนนใหญ่เด็กคนนเด้อถนนใหญ่ าทางเห็นคลิปบ้านนี้ด้วยคนเด้อคลิปบ้านนี้เนาะคลิปบา้านนี้ทางเห็นเนาะว้าวว้าว ก็หอมทีนี้ก็น้อยจะเป็นหอมชุดใหญ่เนาะถ้าว่าผู้ใดอยากตักบาดที่ว่าเป็นกลุ่มใหญ่เนาะไปหน้าวัดแถววัดเซียงทองน,ะะนอั่นเองเนาะหรอวัดแสนเนาะหน้าวัดแสนจะเป็นชุดใหญ่ของการตักบาดอะไรในเรื่องอยู่แถวนี้เพิ่นก็นมาได้แต่ว่าบางทีเพิ่นกันบโบมาทำเป็นเะน,นาะส่วน่จูนูนพนาหน้าพระสวังแดงนั่นเนาะเพิ่นก็นยาาๆๆาา่างมาย่างมาแบบข่าวเจ้าว่าวนี่ก็ kursi no ini ke kursi ini ke nah pelas bang nah ini lem dia kot ini lem kot lain ini kot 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 Don't forget to like, comment, subscribe, with bell, please. Uh, I will see you next trip. So next we go to Bad Guangxi, Waterfall. Yeah. Have a nice day, guy. Yeah. h uh, a v e a nice day, guy. Good luck. กับโซกีทุกคนนะพี่น้องเนาะพบกันไหมคลิปหน้าเดี๋พี่น้องเลยบายบาย